สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะทำขนมหนอนให้ทุกคนดูครับ เริ่มจากสูตรแรกก่อนเลยครับ ซุปแป้งครับ เราจะเอาแป้งอีกอันนึงนะคะครับ โอเคทุกคน เราจะเอามาลอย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 
ทำไงนะครับ ไม่ไม่ต้องใช้เยอะไม่ต้องใช้เยอะครับ
เราต้อง คุก คุกครับ คุก คุก
เขาเรียกว่านวดหรือเปล่าเชฟ
เราต้องนวด นวดนวด
เชฟเขาต้องนวดไม่ใช่เหรอ
นวด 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 นวดแล้วก็กำมือกำมือ เอา อะไรอ่ะ
ทำไงบ้างครับ ทำไงบ้างครับ อธิบายหน่อย
โอเคครับ ตอนนี้นะครับ เราจะต้องจับให้มันเบนครับ อืม มันจะเตะแล้วก็เอามาชุบนิดนึง ของอันนู้น อันนู้นมันจะต้องใช้แป้งเยอะเพียบ อันนี้เราต้องไปใช้แป้ง ไอ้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 
อธิบายหน่อยครับเชฟ
เอา เอา เอาแป้งให้หมดเลย หมด เอาต้องหมดไอ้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 เราไม่ใช่เชฟนะเราเป็นนักทำอาหาร เอาเอาเอา
นักทำอาหารนั่นแหละเขาเรียกว่าเชฟครับ
อืมอืมอืมอื
ใช่ไหมครับเชฟตัง
ม ใช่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 ครับ เอาทำไมมือ
แล้วนี่จะทำเป็นอะไรขนมอะไรบอกหน่อยสิ
ขนมหนอน เดี๋ยวมันจะเริ่มทำเป็นหนอนแล้ว แล้วก็ทำเป็นกิ้งกือนะ อันนี้คือเราหมุน เราจะหมุนให้เข้านี้ แล้วเราก็ มันไม่พอ
มากลางๆสิลูก
มันต้องมาตรงกลางไอ้ไอ้ เอาตายแล้ว เอาแป้งมาอีก แป้งไม่พอแล้วเนี่ย ต้องเป็น
ใช้เวลาทำนานมาก
ขนมปัง เยอะมากอ่ะ อีกนานเลย
โหแล้วเมื่อไหร่จะได้กินน่ะ
นานอ่ะ ครึ่งชั่วโมงเลย
เสร็จแล้วต้องทำไงต่อ
เสร็จแล้วเราต้องใส่นมนู่นเลย หนู
แล้วก็อะไรครับ
ต้องใส่นมแล้วก็ตามไปด้วยแป้ง แล้วก็
อ่ะเราต้อง
ทำให้มันเบนๆแล้วก็นวดนวดเนี่ย
ต้องเข้าเตาอบไหม
แล้วก็เข้าเตาอบอันนี้ เสร็จปุ๊บแล้วเราก็จะ
แล้วไหนขนมปัง
กิน
เราทิ้งไว้ให้มันขึ้นฟู มันใช้ได้หรือยัง
อ๋อ เราต้องไปดูก่อน เราไปดูภายในเนื้อมันก่อน ใช้ได้ไหม
อืม no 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 ไม่จับครับ ไม่จับครับ
จะจับให้มันเบนสักหน่อย
ใช้ได้แล้วหรือยังเอาขึ้นแล้ว
อืม
แป้งขึ้นแล้วนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
แป้งขึ้นแล้ว วันนี้เราจะทำขนมปังแพรกัน
นี่เราจะต้อง อันนี้เราจะขยำ ขยำ
ขึ้นแล้วค่ะ
ขยำให้มันมั่วๆนะ อันนี้ถ้าเราขยำ
มั่วได้ยังไง
เราต้อง
มั่วจะกินไม่ได้เอานะครับ
แต่มันต้อง ใช้สูตรผสมกันไง
อะไรกับอะไร
โอเค โอเค นู่นนะ เอานมมาให้ที
บอกสิทำไงก่อน
ทำไม
ทำไงครับทุกคน
โอ้โห พอเรานวดเสร็จเราต้องเอานมมา
มา
อะไรเนี่ย
โอเค คุณแม่ คุณแม่จะเติมนมแล้วนะ แค่นี้ก่อน
เดี๋ยวเติมนม
เติมน้ำซอสไปในขนมปังก่อนนะ แค่นี้ก่อน
โอเค